คุณจะทำอย่างไร เมื่อเจ้านายใหญ่ที่คุณคิดว่าไว้ใจได้ที่สุด กลับกลายเป็นคนที่ทรยศคุณอย่างเลือดเย็น ผู้หญิงบ้านนอกคนหนึ่ง ที่ช่วยชีวิตเขาไว้จากยาพิษ แต่กลับกลายเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะเปิดเผยความลับมืดในบริษัทใหญ่ กลิ่นหอมจากหญิงสาวคนนั้น จะนำเขาไปสู่ความจริงที่น่าตกใจแค่ไหน เรื่องราวนี้ไม่เหมือนใคร เตรียมตัวให้พร้อมกับความลับที่ถูกซ่อนไว้ และชะตากรรมของซีอีโอผู้ถูกหักหลัง อย่าเพิ่งกดออก เพราะทุกวินาทีที่คุณดู ความจริงจะถูกเปิดเผยทีละน้อย จนคุณต้องทึ่งในตอนจบ ซีอีโอหนุ่มร่างสูง ถูกหามออกจากโรงแรมหรูกลางกรุงเทพ ดวงตาของเขาหลับพริ้ม ริมฝีปากแห้งผาก กลิ่นเหล้าผสมยานอนหลับคลุ้งเต็มลมหายใจ เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่าใครเป็นคนวางยา แต่ร่างของเขา ถูกพาขึ้นรถกระบะเก่าๆคันหนึ่ง รถแล่นออกจากเมือง ผ่านทุ่งนาฝุ่นแดง และเสียงจิ้งหรีดที่เริ่มร้องต้อนรับยามค่ำ เมื่อเขาฟื้นขึ้นมา ในบ้านไม้เล็กๆ ผ้าห่มผืนบางคลุมกาย และมีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งข้างเตียง ผมยาวเปียกน้ำฝน ใบหน้าขาวซีด แต่ดวงตาแน่วแน่จ้องเขา เธอชื่อขวัญ เด็กสาวบ้านนอกที่พบเขานอนหมดสติริมถนน มือเล็กๆของเธอ มีรอยดินและกลิ่นควันไฟ แต่เป็นมือเดียวที่ยื่นมาช่วย เขาไม่พูดอะไร เธอไม่ถามอะไร มีเพียงความเงียบที่แน่นขนาดเต็มห้อง เช้าวันถัดมา เขากลับเข้ากรุงเทพด้วยรถของบริษัท แต่อะไรบางอย่างยังติดค้างในใจเขา กลิ่นหอมจางๆ ของสบู่สมุนไพรจากบ้านไม้หลังนั้น เมื่อประตูรถเปิดออก และเด็กสาวในชุดเดรสเรียบๆก้าวขึ้นมานั่งข้างเขา ลมหายใจเขาชะงักทันที กลิ่นนั้น กลิ่นจากคืนนั้น จากบ้านไม้กลางทุ่ง จากมือที่วางผ้าบนหน้าผากเขา เขาหันขวับไป จ้องเธอเต็มตา เธอหลบสายตา แต่มุมปากยกขึ้นเพียงเล็กน้อย เหมือนรู้ตัว ว่าเขาจำได้แล้ว หัวใจของเขาเต้นแรง ทุกอย่างในตัวสั่นสะเทือน ไม่ใช่แค่เพราะเธอคือคนช่วยชีวิตเขา แต่เพราะในสายตาคู่นั้น ไม่มีความกลัว มีเพียงอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเย็นวาบ ราวกับเธอรู้มากกว่าที่เขาคิด รู้ว่าใครเป็นคนวางยาเขา และรู้ว่าเธอกำลังนั่งข้างใครในตอนนี้ มือของเธอวางเบาๆบนกระเป๋าถือใบเล็ก ซิปเปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง ภายในนั้น มีบางอย่างสะท้อนแสงโลหะวูบไหว เขาขยับตัวช้าๆ รู้ทันทีว่า กลิ่นที่เขาจำได้ อาจไม่ใช่แค่กลิ่นของผู้มีพระคุณ แต่อาจเป็นกลิ่นของกับดัก กลิ่นของการล่า ที่เขาเพิ่งเดินเข้าไปเอง เขาเหลือบตามองประตูรถ แต่ล็อกอัตโนมัติได้ปิดลงทันทีที่เครื่องยนต์ติด หญิงสาวนั่งนิ่ง เหมือนรูปปั้นที่หายใจได้ มือของเขาเกร็ง นิ้วแตะเบาะหนังอย่างไร้จุดหมาย ภายในรถเงียบ จนได้ยินเสียงลมหายใจของเธอ เธอหันหน้ามาช้าๆ ดวงตาคมกริบจ้องเขาไม่กระพริบ คุณไม่อยากรู้เหรอคะ เสียงของเธอเบาแต่ชัดเจน ว่าใครเป็นคนสั่งวางยา เขาไม่ตอบ แต่หัวใจเต้นแรงจนเสื้อเชิ้ตสั่น เธอเปิดกระเป๋าช้าๆ นิ้วเรียวยาวหยิบบางอย่างออกมา ไม่ใช่อาวุธ แต่เป็นซองจดหมายสีขาว เขารับมาด้วยมือที่เย็นเฉียบ เปิดดูด้วยนิ้วที่สั่นเล็กน้อย ภายใน คือภาพถ่าย ภาพเขานอนหมดสติ บนเตียงโรงแรม รอบตัวคือชายแปลกหน้าหลายคนในชุดดำ และที่มุมหนึ่งของภาพ มีใบหน้าที่เขารู้จักดี ผู้ช่วยคนสนิทของเขา ที่ทำงานด้วยกันมาเกือบ10 ปี ลมหายใจของเขาสะดุด หญิงสาวยังจ้องหน้าเขาอยู่ ราวกับรู้ว่าเขาเพิ่งเห็นอะไร เขาขายคุณคะ เธอพูดเรียบๆ ราวกับพูดเรื่องอากาศ เพื่อแลกกับข้อมูลบริษัท แต่เขาพลาดเรื่องหนึ่ง เธอกระซิบชิดหูเขา ลมหายใจของเธออุ่นแต่เสียดแทง คือฉัน เขาหันหน้ามองเธอเต็มตา ความสับสนกับความกลัวปะทะกันกลางอก เธอไม่ใช่แค่เด็กบ้านนอก ไม่ใช่แค่คนช่วยชีวิต แต่เป็นคนที่อยู่ในเกมนี้ ตั้งแต่แรก และเขาคือหมากตัวสุดท้าย ที่เธอกำลังเดินถึง มือของเขาค่อยๆวางซองจดหมายลงบนตัก สายตายังจับจ้องเธอไม่กระพริบ คุณเป็นใครกันแน่ เสียงของเขาแหบพร่า เธอยิ้ม ยิ้มแบบที่ไม่มีอารมณ์ใดปะปน เพียงแค่รอยยิ้มที่บอกว่าเธอเหนือกว่า คุณจำไม่ได้หรอกค่ะ เธอพูดเบา แต่ฉันไม่เคยลืมคุณ รถเคลื่อนตัวเลี้ยวเข้าอุโมงค์ยาว ไฟสลัวกระพริบผ่านกระจกอย่างน่ากระวนกระวาย แสงสลับมืด แสงสลับมืด หัวใจเขาเต้นตามจังหวะนั้น เธอเลื่อนมือนิ่ง ฮ่าฮะ หยิบสิ่งหนึ่งจากกระเป๋าเสื้อด้านใน คราวนี้ไม่ใช่ภาพถ่าย แต่เป็นเหรียญเหล็กเก่า ฮ่าฮะ มีรอยขีดข่วน ตัวอักษรจางจนแทบอ่านไม่ออก เขามองมันงุนงง ก่อนที่ภาพบางอย่างจะแวบขึ้นมาในหัว เหรียญนั้น เขาเคยให้ใครสักคนเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ยังเป็นนักศึกษา ตอนที่เขายังไม่เป็นใครเลย เด็กผู้หญิงคนนั้น ยืนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ ตัวเปียกฝน ร้องไห้ ไม่มีแม้แต่เงินกลับบ้าน และเขาก็ให้เหรียญนี้กับเธอไป คุณจำได้แล้วใช่ไหม เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย แต่สายตายังไม่หลบ เขาพูดไม่ออก กลืนน้ำลายไม่ลง คุณเป็นคนเดียวที่เคยช่วยฉัน เธอกระซิบ แต่พอฉันกลับมาหาคุณ ฉันเจอแต่กำแพง และพวกที่อยากให้คุณตาย ไฟในอุโมงค์ดับวูบ เหลือเพียงความมืดสนิท เขาหันขวับไป เธอยังอยู่ตรงนั้น แต่สายตาของเธอเปลี่ยนไป เย็นชา แน่วแน่ เหมือนเธอกำลังจะทำในสิ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับ มือของเธอเลื่อนลงช้า ฮ่าฮะ แตะกระเป๋าอีกครั้ง เสียงคลิกเบาๆดังขึ้นจากซิป เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาเบิกโพลง ในวินาทีนั้นเอง ที่เขารู้ว่า การช่วยชีวิตใครสักคน บางครั้ง อาจทำให้คุณกลายเป็นหนี้ที่ไม่อาจชดใช้ได้ด้วยชีวิตเดียว รถทั้งคันสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนแรงกดดันในอากาศกำลังบีบตัวลง เธอค่อยๆล้วงของในกระเป๋า แต่เขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับ ความเงียบแน่นขนาดจนหูอื้อ หัวใจเขาเต้นแรง ดังจนได้ยินในอก นิ้วของเธอหยิบบางอย่างออกมา มันคือซองพลาสติกใส ภายในมีชิปสีเงินแบนเล็ก นี่คือข้อมูลของคุณ เธอพูดช้า ฮ่าฮะ เสียงราบเรียบ แต่เฉียบคมราวใบมีด รายชื่อผู้ถือหุ้นเงา แผนฟอกเงิน หลักฐานการวางยา พร้อมชื่อผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด เขาขมวดคิ้ว นิ้วมือกระชับพนักเบาะแน่นขึ้น แล้วคุณต้องการอะไร เขาถามเสียงต่ำ เธอจ้องหน้าเขา นานพอให้ความสงบกลายเป็นพิษ ฉันต้องการคุณ คำพูดของเธอแหลมคม ไม่ใช่ในฐานะเหยื่อ แต่ในฐานะพยาน คุณจะออกมายืนข้างฉัน หรือจะปล่อยให้ชื่อของคุณ ถูกรวมอยู่ในบัญชีคนทรยศ รถแล่นออกจากอุโมงค์ แสงแดดจ้าบาดตา แต่ไม่มีอะไรสว่างพอ จะไล่เงาในใจเขาออกไปได้ เขาหลับตา ภาพความทรงจำหลั่งไหลกลับมา ผู้ช่วยที่เขาไว้ใจ ที่บอกให้เขาดื่มไวน์แก้วนั้น ที่หายตัวไปหลังคืนนั้นทันที เสียงหัวเราะเสียงเชียร์ในปาร์ตี้ ที่ค่อยๆกลายเป็นเสียงคลื่นเบลอในหู และสุดท้ายคือเธอ เด็กหญิงที่เขาเคยยื่นเหรียญให้ บัดนี้กลายเป็นผู้กุมชะตาของเขาไว้ในมือ เขาลืมตา หันกลับไปสบตาเธออีกครั้ง ดวงตาของเธอไม่กระพริบ เย็น มั่นคง เหมือนคนที่ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ในมือของเธอ ชิปข้อมูลสะท้อนแสงเข้าตาเขา และภายใต้แสงนั้น เขาเห็นเงาของตัวเอง เป็นเงาที่เขาไม่แน่ใจอีกต่อไปว่า ยังเป็นผู้บริสุทธิ์หรือกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดไปแล้ว เขายกมือขึ้น แต่หน้าผากตัวเองเบา ฮ่าฮะ ความร้อนแผ่ขึ้นมาจากข้างใน ไม่ใช่ใคร แต่เป็นไฟ ไฟจากความจริง ที่เขาไม่เคยกล้ามองตรง ฮ่าฮะ ถ้าผมรับชิปนี้ เขาพูดช้า ฮ่าฮะ เสียงแหบต่ำเหมือนกลืนเลือด ผมจะไม่มีวันกลับไปใช้ชีวิตเดิมได้อีก เธอพยักหน้า ช้า มั่นคง ชีวิตเดิมของคุณ มันเคยเป็นของคุณจริงหรือเปล่า เขาชะงัก คำถามนั้นเหมือนมีเข็ม เสียบตรงเข้าที่หัวใจ เขานิ่ง มองออกไปนอกหน้าต่าง รถกำลังแล่นผ่านทุ่งหญ้ากว้าง สายลมพัดต้นหญ้าเอ็นไหวเหมือนคลื่น ภาพตรงหน้าชวนให้รู้สึกอิสระ แต่เขารู้ กรงขังที่แท้จริง อยู่ในใจของเขาเอง ผมเคยเชื่อว่าเงินซื้อทุกอย่างได้ เขาพูดเบา ฮ่าฮะ เหมือนสารภาพบาปกับตัวเอง แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจ แม้แต่ตัวผมเองยังไม่รู้ว่าคือใคร เธอหันกลับไปมองถนน เสียงลมหายใจของเธอนิ่ง งั้นก็ถึงเวลาแล้ว เสียงของเธอแผ่ว แต่แน่นหนัก ที่คุณจะเลือกเป็นใครสักคนจริงๆ รถเบรกช้า ฮ่าฮะ หน้าประตูไม้เก่า ฮ่าฮะ มีป้ายเขียนด้วยลายมือว่า เขตปลอดภัย เขามองประตูนั้น แล้วหันกลับมามองชิปในมือเธอ เขายื่นมือออกไป รับมันไว้แน่น เหมือนเป็นครั้งแรกที่เขากำลังเลือกเส้นทางด้วยตัวเอง แต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสกับชิปนั้น เสียงปืนดังขึ้นจากด้านหลังรถ กระจกหลังแตกกระจาย เศษแก้วพุ่งเข้ามาทะลวงเบาะหลัง เธอก้มลงทันที มือคว้าเขาให้หลบต่ำ อีกกระสุนหนึ่ง ทะลุพนักพิงเฉียดศีรษะเขาไปแค่ไม่กี่เซนติเมตร เธอควักปืนพกเล็กออกมาจากข้อเท้า สายตานิ่งสนิท พวกมันมาเร็วเกินไป เธอพูดเบา ฮ่าฮะ มีใครสักคนรู้แล้ว ว่าคุณเลือกข้างไหน เสียงฝีเท้าวิ่งดังใกล้เข้ามา พื้นดินสั่นไหว เหมือนพายุลูกใหญ่กำลังซัดเข้าชนรถ เขาหันขวับไปมองกระจกข้าง เห็นเงาคนสองคน ถืออาวุธยาวในมือ เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว ออกจากรถเดี๋ยวนี้ เธอสั่งเสียงกระซิบ แต่แฝงด้วยแรงสั่งให้เชื่อฟัง เขารีบเปิดประตู ลมหอบแรงปะทะหน้า กลิ่นดินกลิ่นควันกลิ่นเลือดที่ไม่เห็นแต่รับรู้ได้ เธอพุ่งตัวออกตามหลัง ปืนในมือเล็งอย่างแม่นยำ กระสุนแรกพุ่งเข้าแขนศัตรู เสียงร้องเจ็บดังแทรกกลางความเงียบ แต่เธอไม่หยุด เธอหมุนตัวเข้าแนวต้นไม้ ลากเขาเข้าไปหลบหลังต้นสนใหญ่ พวกมันไม่ต้องการข้อมูล เธอกระซิบ เหงื่อหยดจากขมับลงบนพื้นแห้ง พวกมันต้องการให้คุณหายไป พร้อมกับทุกอย่างที่คุณรู้ เขาหอบหายใจ หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ ภาพชีวิตหรูหรา ห้องประชุม เพดานแก้ว รถลีมูซีน และเสียงคำสั่งจากเบื้องบน ค่อยๆถล่มลงต่อหน้าเขา ไม่มีใครมาช่วย ไม่มีใครโทรหา มีแต่เธอ ผู้หญิงที่เขาเคยช่วยด้วยเหรียญหนึ่งเหรียญ และตอนนี้ เธอคือคนเดียวที่ยืนข้างเขาในเงามืดนี้ เสียงใบไม้สั่นอีกครั้ง เขาหันไป มือเธอกดไหล่เขาให้ก้มลง เธอกระซิบข้างหูเขา ลมหายใจร้อนเผา คุณพร้อมหรือยัง ที่จะสู้ในโลกที่ไม่มีใครให้คุณเลือกทางง่ายๆ เขากลืนน้ำลาย มือที่เคยเซ็นสัญญามาไม่รู้กี่พันฉบับ บัดนี้สั่นเล็กน้อย เขามองหน้าของเธอ ดวงตาเข้มดุดันเต็มไปด้วยบาดแผลในอดีต และแววตาของคนที่ไม่เคยลืมความเจ็บปวดแม้วันเดียว เขาพยักหน้า เพียงหนึ่งครั้ง แต่เพียงพอให้เธอรู้ ว่าชายคนเดิม ได้ตายไปแล้ว ในวินาทีนั้น เสียงกิ่งไม้ข้างหลังเขาหักดังกรอบ เงาดำพุ่งเข้ามา พร้อมเงื้อมือถือปืนขึ้นเหนือหัว เธอคว้าคอเขา พลิกตัวเขาลงกับพื้น กระสุนทะลุเปลือกไม้ ฝุ่นปลิวว่อน เขาล้ม หัวกระแทกหิน สายตาเบลอไปชั่วขณะ และก่อนภาพทั้งหมดจะดับลง เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินคือเสียงเธอ ตะโกนด้วยเสียงอัดแน่นด้วยความโกรธ เขาไม่ใช่เหยื่อของพวกแกอีกต่อไปแล้ว เสียงปืนดังสนั่นตามมาอีกนัด เปรี้ยง ตามด้วยเสียงบางอย่างล้มลงกระแทกพื้น กลิ่นดินสาบเลือดตลบอบอวน แสบจมูกจนเขาสะอึกไอ หูอื้อ หัวหมุน แต่เขาพยายามฝืนลืมตา ภาพตรงหน้าสั่นไหว แต่ยังพอเห็นร่างหนึ่ง ยืนท่ามกลางควันปืน เธอหายใจแรง มือยังจับปืนแน่น ควันบางๆลอยจากปากกระบอก ศัตรูล้มลงข้างหลังเธอ เลือดไหลออกจากอกช้า ฮ่าฮะ ซึมลงบนใบไม้แห้ง เขาเอื้อมมือออกไป พยายามยันตัวลุก แต่โลกยังโคลงเคลง เหมือนทุกอย่างกำลังหมุนกลับไปในความมืด เธอรีบวิ่งมาพยุง เสียงลมหายใจของเธอใกล้หูเขาอีกครั้ง อย่าหลับ เสียงสั่งหนักแน่น คุณต้องฟังฉันให้ดี เขาพยักหน้าช้า ฮ่าฮะ ฝืนตัวเองให้อยู่กับปัจจุบัน มีคนในบริษัทคุณ ที่ส่งข้อมูลพวกนี้ให้ฉัน เธอพูดชัดทุกคำ ขณะที่มือหนึ่งกดแผลที่หน้าผากเขาเบา ฮ่าฮะ และพวกมันก็รู้แล้วว่าใครคือคนทรยศ เขาชะงัก ความหนาวเย็นไหลผ่านแผ่นหลัง ใคร เขาถามเสียงเบา เจือทั้งความเจ็บปวดและความหวาดกลัว เธอนิ่งไป เหมือนกำลังชั่งใจว่าจะพูดดีไหม ก่อนจะยื่นมือมาล้วงกระเป๋าเสื้อ แล้วหยิบบางอย่างออกมา เป็นภาพถ่ายขนาดเล็ก ภาพที่ทำให้หัวใจเขาชะงักในทันที ภาพของเลขาสาวคนสนิท ที่เขาไว้ใจที่สุด ที่อยู่เคียงข้างเขามากกว่า10 ปี ในภาพ เธอกำลังนั่งโต๊ะเดียวกับศัตรูที่เขาเพิ่งรอดมา ยิ้ม ชูแก้วไวน์และจ้องกล้อง เหมือนจงใจให้เขาเห็น เขาเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาวตรงหน้า หญิงสาวจากหมู่บ้านเล็ก ฮ่าฮะ ที่เขาเคยช่วย และตอนนี้ กลายเป็นผู้ที่ดึงเขาออกจากขุมนรกที่คนใกล้ตัวเป็นคนขุด ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม เธอกระซิบ ใครคือคนที่ควรกลัวที่สุด เขานิ่ง ดวงตาจับจ้องภาพถ่าย เหมือนมองลึกลงไปในเงามืดของความไว้ใจ หญิงสาวในภาพ เคยหัวเราะให้เขาฟัง เคยกุมมือเขาตอนประชุมเครียด เคยอยู่เคียงข้าง เหมือนเงา เหมือนลมหายใจ แต่ตอนนี้ เธอกลับกลายเป็นเงามืด ที่แทรกซึมเข้ามาในหัวใจของเขาโดยไม่รู้ตัว เขาหลับตา สูดลมหายใจลึก กลิ่นเลือด กลิ่นฝุ่น กลิ่นเนื้อตัวของหญิงสาวข้าง ฮ่าฮะ ยังคงชัดเจน กลิ่นเดียวกับในรถเมื่อวาน ที่ปลุกเขาจากฝันร้าย เขาลืมตาอีกครั้ง สบตาเธอ คุณรู้ได้ยังไงว่าเธอคือคนทรยศ หญิงสาวชะงัก ก่อนจะพูด เสียงแผ่วแต่ชัด เพราะฉันเคยเป็นเหมือนเธอ เธอวางปืนลงข้างตัว แงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ฉันเคยยิ้มให้คนที่ฉันกำลังทรยศ เคยกอดพวกเขา แล้วส่งพวกเขาเข้าสู่กับดักที่ไม่มีวันหลุด เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย แต่แววตายังคงแน่วแน่ แต่คุณช่วยฉันไว้ ในวันที่ฉันไม่มีใครเชื่อว่าฉันควรมีชีวิตต่อ ตอนนั้น คุณแค่ยื่นขวดน้ำให้ผู้หญิงที่หมดสติริมทาง แต่สำหรับฉัน นั่นคือครั้งแรกในชีวิต ที่มีคนไม่กลัวจะเปื้อนเพราะฉัน เขานิ่ง หัวใจเต้นช้าลง เหมือนกำลังย่อยคำสารภาพนั้น ฉันไม่ขอให้คุณเชื่อฉันทั้งหมด เธอกระซิบต่อ แต่ตอนนี้ คุณไม่มีใครแล้ว นอกจากฉัน เสียงฝีเท้าอีกชุดดังแทรกเข้ามาในความเงียบ กิ่งไม้หัก พื้นดินยวบ เธอลุกขึ้นทันที ปืนในมือกลับมาอยู่ในท่าพร้อมยิง เขาพยายามยันตัวลุก แม้เลือดยังไหลช้าๆจากขมับ เงาใหม่โผล่ออกมาจากแนวไม้พุ่ม สวมสูทสีดำ เนียบจนผิดที่ผิดทาง ผู้ชายคนนั้น หยุดยืนอยู่ตรงหน้า ยิ้มบาง ฮ่าฮะ และพูดขึ้นด้วยเสียงเรียบ เราตามหาคุณอยู่นาน คุณประธาน เธอก้าวไปข้างหน้า ยืนบังเขาไว้ ปลายกระบอกปืนเล็งตรงไปที่ชายในสูท สายลมพัดแรง พาใบไม้แห้งปลิววนรอบข้อเท้าของทั้งสาม อย่าขยับ เสียงของเธอสั่น แต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ชายในสูทยกมือขึ้น ช้า นิ่ง ราวกับไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย ผมมาในนามของบอร์ดบริหาร เขาพูด เสียงเรียบ เจือรอยเยาะเราคิดถึงคุณมากนะครับ โดยเฉพาะคนที่นั่งเก้าอี้คุณอยู่ตอนนี้ ดวงตาของซีอีโอเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง เหมือนลมหายใจถูกบีบไว้กลางอก หมายความว่าไง ใครนั่งแทนผม ชายในสูทยิ้ม ยกมือแตะกระเป๋าเสื้อ หยิบโทรศัพท์ออกมา จอแสดงภาพ ไลฟ์สดของห้องประชุมที่เขาคุ้นเคย และที่หัวโต๊ะ ปรากฏใบหน้าที่เขาเคยรัก เคยเชื่อใจ เลขาสาวของเขา นั่งไขว่ห้าง มือเคาะโต๊ะเบา ฮ่าฮะ แววตาสงบนิ่ง คุณไม่ควรหายไปนานขนาดนั้นนะครับ ชายในสูทพูดต่อ ราวกับเหน็บแนม พอคุณหายไป บริษัทก็ดำเนินไปได้ โดยไม่มีคุณ มือของเขาสั่น ไม่ใช่เพราะแผล แต่เพราะความเย็นเยียบ ที่ไหลเข้ากัดลึกถึงกระดูก หญิงสาวข้างกายกดไหล่เขาเบา ฮ่าฮะ เป็นสัญญาณให้ตั้งสติ คุณต้องเลือก เธอกระซิบชิดหู จะกลับไป หรือจะทำลายพวกเขาทั้งหมด เสียงรอบตัวเงียบลงทันที เหลือเพียงเสียงหัวใจเขา ที่กำลังตัดสินอนาคตของทั้งชีวิต เขาหลับตา ปล่อยให้ภาพในหัวไหลย้อนกลับ ใบหน้าแม่บ้านในโรงงาน เสียงหัวเราะของลูกจ้างตัวเล็ก คำขอบคุณจากคนที่เขาเคยให้โอกาส เขาไม่ได้สร้างบริษัทเพื่ออำนาจ เขาสร้างมัน เพราะเชื่อว่าโลกนี้ควรมีที่สำหรับคนที่ไม่มีที่ยืน เขาลืมตา สายตามั่นคง เปี่ยมด้วยบางอย่างที่เขาเคยลืมไป พาฉันกลับไป เขาพูดกับเธอ หญิงสาวพยักหน้า ยิ้มบางๆที่ไม่ได้มีมานาน ชายในสูทหัวเราะ แต่แววตาเริ่มไม่แน่ใจ คุณแน่ใจเหรอว่าจะรอด เขาพยุงตัวลุกขึ้น แม้ร่างจะเจ็บ แต่จิตใจหนักแน่น ฉันอาจไม่รอดะ เขาตอบช้า ฮ่าฮะ แต่ฉันจะไม่ยอมให้พวกมันอยู่โดยไม่มีคนเห็น แสงแดดทะลุผ่านเรือนยอดไม้ สาดลงมาบนใบหน้าเขา เหมือนแสงแรกในวันที่ยาวนาน เขาหันมามองเธอ กลิ่นหอมอ่อนๆยังลอยคละเคล้าอยู่ในอากาศ ขอบคุณ เขากระซิบ เธอยิ้ม ไม่ตอบอะไร แต่จับมือเขาไว้แน่น รถกระบะเก่าๆจอดอยู่ไม่ไกล พร้อมจะพาเขากลับไปสู่สนามรบ แต่ครั้งนี้ เขาไม่ได้กลับไปคนเดียว เขากลับไป พร้อมใครบางคน ที่เคยเป็นเพียงเงาในความมืด แต่วันนี้ กลายเป็นแสงสุดท้ายที่พาเขาออกจากขุมนรก เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น ค่อยๆห่างออกไป เหลือไว้เพียงผืนป่าที่กลับคืนสู่ความเงียบ และกลิ่นหอมบางเบา ของการเริ่มต้นใหม่ ที่ไม่ใช่เพื่อตัวเขา แต่เพื่อทุกคนที่ถูกลืม และเพื่อความจริง ที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงจนถึงวันนี้